ปารีสแซงต์แชร์แมงให้ความสนใจดึงตัวคริสโตเฟอร์ เอ็นคูคูกลับมาร่วมทีมตามรายงานจากสื่อฝรั่งเศส กองกลางตัวรุกวัย ยี่สิบสี่ ปี ย้ายจากแปแชร์ไปร่วมทัพแอร์เบไลซิกเมื่อปี สองพันสิบเก้า ก่อนพัฒนาผลงานและระเบิดฟอร์มในซีซั่นนี้ด้วยการสอย ยี่สิบเจ็ด ประตูกับอีก สิบเจ็ด แอสซิสต์จาก สี่สิบ นัดในทุกรายการ ช่วงที่ผ่านมามีรายงานว่าบาร์เซโลนา อาร์เซนอล แมนยูไนเต็ด แมนซิตี้ และบาเยิร์นมิวนิกให้ความสนใจมิดฟิลด์ทีมชาติฝรั่งเศสรายนี้ และพร้อมลงสนามล่าตัวหลังจบฤดูกาล แต่ล่าสุดฟุตแมร์คาโต้เปิดเผยว่าแปแชร์เป็นทีมล่าสุดที่สนใจเอ็นคูคู ซึ่งทางสโมสรดังของปารีสแจ้งความจำนงไปแล้วอย่างตัวแทนนักเตะว่าอยากได้กลับไปเล่นที่ปาร์คเดอแปรงอีกครั้ง สำหรับเอ็นคูคูก้าวมาจากทีมเยาวชนแปแชร์แต่ไม่มีโอกาสทะลุมาเป็นแกนหลักในทีมชุดใหญ่ก่อนตัดสินใจย้ายไปไลป์ซิกเพื่อหาโอกาสลงสนามที่มากขึ้น ปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าวสุดเซอร์ไพรส์ว่าพร้อมจะทุ่มเงิน ยี่สิบหก ล้านยูโรเพื่อคว้าตัวเอเดสันกองกลางซาแลนิตาน่ามาร่วมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้ ดาวเตะวัย ยี่สิบสอง ย้ายจากโครินเธียนมายังทีมเซเรียอาด้วยค่าตัว หก ล้านยูโรในตลาดเดือนมกราคม และก็โชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจ แม้ต้นสังกัดจะมีผลงานที่น่าผิดหวังก็ตาม ลูกทีมของดาวิเดนิโกล่าสุ่มเสี่ยงที่จะตกชั้นหลังเก็บได้เพียง สิบหก แต้มจาก ยี่สิบเก้า นัดในเซเรียอาซีซั่นนี้ จนรั้งบ๊วยของตารางและเพิ่งจะชนะแค่ สาม เกม ตารางงานจากอิลคอริเอเล่เดโลสปอร์ตเปิดเผยว่ายักษ์ใหญ่ลีกเอิงพร้อมจะทุ่มสูงถึง ยี่สิบหก ล้านยูโรเพื่อเซ็นสัญญากับเอเดสันในช่วงซัมเมอร์ เอเดสันลงเล่นไป เจ็ด เกมในเซเรียอาตั้งแต่ย้ายมายังซาแลนิตาน่าโดยเป็นตัวจริง ห้า นัด วอลเตอร์ ซาบาตินีผู้อำนวยการสโมสรกล่าวว่าดาวเตะวัย ยี่สิบสอง เป็นที่ต้องการของทีมยักษ์ใหญ่แม้สัญญาของเขากับซาแลนิตาน่าจะมีถึงปี สองพันยี่สิบหก แต่ก็น่าจะออกจากถิ่นสตาดิโออาเลคีก่อนหน้านั้น